Hello students, how are you today? Welcome to English class พี วัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษครูมินตราอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ Are you ready? พร้อมกันหรือยังคะ Let's go! Today we are learning about topic My face or parts of the face. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อ My face นะคะ หรือว่า parts of the face ก็คือส่วนต่างๆของใบหน้าเรานะคะ หรือเรียกว่าใบหน้า เรามารู้จักความหมายกันเลยค่ะ เรามารู้จักคำศัพท์ vocabulary นะคะ เกี่ยวกับ my face ก็คือใบหน้าของเรานะคะ คำแรกเลยค่ะ hair spell ค่ะ H A I R hair ก็คือผมนะคะ ต่อมาค่ะ eyes eyes spell ค่ะ E Y E S eyes ก็คือตานะคะ เราเติม S ก็คือมันมีสองข้างนะคะ ต่อมาค่ะ ears E A R S ears เติม S มีสองข้างนะคะ คือหูค่ะ ต่อมาค่ะ mouth mouth M O U T H mouth ก็คือปากนะคะ ต่อมาค่ะ nose N O S E nose ก็คือจมูกนะคะ ต่อมาค่ะ head H E A D head ก็คือศีรษะนะคะ คำศัพท์นี้รวมทั้งหมดแล้วเราเรียกว่า face นะคะ ก็คือใบหน้าของเรา F A C E face ค่ะ นักเรียนเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับ my face แล้วนะคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ exercise ค่ะ โดยให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ตอบนะคะ เป็นคำศัพท์ว่าคำรูปภาพนี้คือคำศัพท์อะไรนะคะ รูปภาพแรกค่ะ หูใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ears นะคะ ต่อไปค่ะ รูปภาพนี้คือศีรษะ นักเรียนภาษาอังกฤษค่ะ head ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ รูปภาพนี้คือตา ภาษาอังกฤษว่า eyes นะคะ ต่อมาค่ะ รูปภาพนี้คือปากนะคะ ภาษาอังกฤษว่า mouth ต่อมาค่ะ รูปภาพนี้คือจมูก ภาษาอังกฤษเรียกว่า nose ต่อมาค่ะ คำสุดท้ายแล้วค่ะ ลูกศรชี้คือผมนะคะ ก็คือ hair เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ homework ก็คือให้นักเรียน draw your face and color ให้นักเรียนวาดภาพใบหน้าของตัวเองนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปภาพส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ Thank you. Have a nice day ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ